สวัสดีครับมื้อนี้หมารวยพามาตามแนวทางของน้าเพลินครับ ในงวดก่อนทะเบียนรถเพิ่นถูกมาแล้วถึงสองงวดซ้อนครับทะเบียนรถเพิ่นงวดนี้มาฝันใหม่พี่น้องฝันว่ารถติดหล่ม เลขเพิ่นตัวใดซั่นได้ออก หรือทะเบียนรถตัวใดก็ลองไปติดตาม รถค้ำรถคูณเข้ามาแล้วสองงวดซ้อน ไปติดตามกันเลยครับ อ่ะสวัสดีครับน้าเพลินครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้พอลี่ก็ มีลูกค้า วี ไอ พี เนาะ มาตัดผมเด้อนะครับก็เป็นน้าเพลินเนาะ
มาก็สั่งส่งตัดผมบ่คือหมู่นี่ว่าบ่สิบ่ตัดให้ไปเลย
ส่งเลยพอลี่
งำสร้างบ่นี่แหม
ส่งคำสั่ง
โอ้
โอ้ยเนาะอันนี้
ส่งงำสร้างบ่นี่นะโอ้ย
อันนี้แหละแนวผิดใจสั่ง <laughs> นะครับ ก็พอดีอันเดี๋ยวท้ายว่าไม่ยังดอกแต่เพิ่นวันฝันดีฝันเกี่ยวกับรถเพิ่นเนาะ อืม เพิ่นได้ยินข่าวว่า เลขทะเบียนรถเพิ่นเข้าสองงวดซ้อนแล้ว
ค่ะ
อ้ารถยังจะมาขับมาคูดมันจะซื้อมาใหม่บ่ลองไปถามเพิ่นก่อน
ป๋าเมียอยู่กับรถลมหยังเงินคูณปานนี้นะ
เออ
หาเมียอยู่กับ
อันซื้อมาโตนไหมครับเนี่ย
ซื้อมายี่สิบเมษาห้าแปด
มีสิบเมษาห้าแปดเนาะปีนี้ก็ห้า เอาห้าแปด แม่นหกแปดบ่เนาะ
เออหกแปดหกแปดรอบผิด
หกแปดเนาะโอ้ประมาณเดือนเมษาเนาะ
หกแปด มัน
ซื้อมานี่มันออกเทียบไป
บ่แม่นมันออกสองเที่ยแล้วติ
ออกสองเทียต่อกันนี่เนาะ
แม่น
อืม
จนคนถามพุ่นล่ะขี่ไปหาของก็เลย
จะวางได้ก็
จนคนถามว่าถือหน่อยหรือถือหลายว่าซั่นโอ้ย บ่ได้ซื้อเลยวาจั่งซี้
อืมว่าฝันเกี่ยวป่ะครับ
บ่ฝันเกี่ยวแต่ว่ามันมันออก ออกน้ำปน
อืม
แต่ว่างวดนี้ผันเกี่ยวอยู่บ่
วันนี้ก็ฝันเกี่ยวอยู่แต่ว่าแห่งบ่ฝันยาวฝัน
สั้นๆเด้
สั้นๆพ่อเป็นขาวๆนี่
ก็เป็นข่าวๆเนาะ ว้าวฝันอย่างว่าสิได้ขึ้นเนาะมันออกคักแล้วมันก็สิเหลือตัวใดตัวสั้นออก ทางหน้าเนาะ ทางหน้าสั้นออกเด้อนะครับสำหรับรถหน้าเพิ่นเนาะแต่มาใหม่ๆนะครับ ประมาณเมษาเพิ่นว่า เขาสองงวดซ้อนแล้วนะครับ ก็หมอเลยว่าเพิ่นเลือดคุ้นมานี่ก็เลยว่าสิขอซื้อเพิ่นอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อมาบ่แพงเด้ ได้น้ำพี่น้ำน้องมาบ่ครับ
เอ้ยน้าพี่น้ำน้องทางคำใหญ่
เออคือว่าซื้อมาอัน สามหมื่นห้าพัน ติ
ซื้อมาสามหมื่นเจ็ดเขาเจ้าห้องสี่หมื่นเลยต่อได้สามพัน
โอ้สาม โอ้ วันนี้ก็เลยอัน คนมาให้แล้วราคาแล้วสี่สอง
มีคน มีคนโมเก่ามาให้แล้ว สี่หมื่นสอง
หมอเลยสี่หมื่นสาม
เท่าไรเท่าไรเขามาขาย เพราะว่าซื้อมาใช้ประโยชน์
เอาเลยสี่หมื่นสามว่าซั่นน่ะ
เออเอาสี่หาไปสี่หา
เท่าไรเขามาขาย
โอ้ยว่าใจว่านี้พี่น้องเอ้ย
เท่าใดก็บ่ขาย
เท่าไรเขามาขาย
เอาถือเลขงวดนี่
เราเสียได้ดีเสีย
คอยถือทะเบียนน้ำถือขายขอยบ่เนี่ย
ขายขายบ่ได้
ขายบ่ได้เนาะรถใส่งานเนาะ
เออรถใส่งาน
ครับเพิ่นมาขอบมาคุณเนาะ
มาขับมาพูดน้ำแล้ว
ก็เป็นตะขายเด้นะครับ ถือว่าเพิ่นมาเพิ่นก็ให้โชคเลยเนาะ บ่เลยว่าสิฮ้องจักสี่ให้จักสี่ห้าเพิ่นยังบ่ขายนะครับ
ก็ได้ก็บ่ขายดอก
อืม
แต่ว่าขันมักก็เสี่ยงลองมึง
เสียงเบิ่งหาได้ หาได้ซื้อคันใหม่ เอา ซื้อบ่ได้ก็เสียทะเบียนเพิ่นนี่ล่ะซื้อนำ เอาฝันนะครับลองบอกสู่ฟังนะ
ฝันเกี่ยวกับมันมาจากไหน
วันว่าพาหมู่ไปตึกแหเปล่า
เออเกี่ยวกับเปล่า
ความหมาย ตึกแหเปล่าวันนี้ขากลับ รถ ขันค่าถนนลูกรัง มันบ่แม่นถนนนั่น ทางดีนะมันทางลูกรัง
อืม
มันมีน้ำขังแน่เข้า ขี่พามามันขันขึ้นบ่ได้
ติดลม
ติดลม
มันติดลมนี่มันติดทั้งหน้าทั้งหลังบัดนี้
ฝันว่ารถติดลม
ติดทางหน้าเฮาใส่สโลซอยไปทางหน้ามันก็ขึ้นบ่ได้
ขึ้นไปเลยเขา
อ๋อ
ขึ้นบ่ได้
อยู่คิงนิ่ง
โยคิงนิ่ง
โอ้เลขอยู่แล้ว
อืม แต่ว่าทีเนี้ยมันออกสองงวดติดแล้ว
มันออกสองงวดติดแล้วห้าหกหกห้า
อืม
โอ้
ตัวไหนจะบอกเด้อ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวสิพาไปตีไปเบิ่งนะครับเดี๋ยวต้องมาถามไหมเนาะ
ค่ะก็เหลือแต่ตัวหน้าเนาะ
อืม เอามันติดลมเลยบ่ครับใช้โซโล่ก็บ่ขึ้น
ใช้สโลก็บ่ขึ้นขนาด
ไปแม่คุณตีไปเบิ่งแม่
ขนาด
อืม
สโลแห้งๆมันยังบ่ขึ้น
ไปพร้อมกัน
เออครับก็แสดงว่า ฟันดีฮักเนาะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ของหลายคนที่เพิ่นมักน้ำรถน้ำลายแหละเพิ่นว่า
ค่ะ
เอามันมักออกเด้คันมันเกี่ยวกับรถ
อืม เพิ่นว่ามันบ่ได้ตียากกันอื่นเป็นฝันนี่เพิ่นเจ้าบ่มักปานใดเด้อ
เออ เป็นโตเนาะ
นะครับสำหรับรถน่ะเพิ่นเนาะเข้าสองงวดซ้อนนะครับ
ค่ะ
เอองวดนี้เพิ่นก็ฝันว่ารถติดลมแล้ว
ค่ะ
ก็คงจะมีโชคอยู่แผนติดข้างหน้าพร้อม
ค่ะ
ข้างหน้าก็เหลือบ่หลายตัวที่ทันได้ออกเนาะ
ค่ะ
เขาก็สิพาไปเบิ่งเด้อครับไปตีเอา
พอมีสองคู่เท่านั้น
ครับไปเอาไปตีเอา เพิ่นก็มาจอดอยู่ไกลเพิ่นละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งเฮาไปเบิ่งรถราคา สามหมื่นเจ็ดพัน เพิ่นซื้อมาเนาะคุ้มต่อเพิ่นเพิ่นก็บ่ขาย ว่าจะให้ชี้หายอยู่เพิ่นก็บ่ขายเพิ่นว่ารถค้ำมันคุ้นว่าซั่น อืม เอาไปเบิ่งมีตัวสองงวดซ้อนแล้ว มันเหลือทะเบียนใดซั่นดอกเฮาไปเบิ่งดู รถยังมาค้ำมาคุ้นแท้รถเพิ่นเนี่ย เออ อ่ารถเนี่ย นี่เพิ่นก็บ่ขายแล้วแม่ตุ้ยเอ้ยเบิ่งเนี่ย กระบะกับบาโลเนี่ย
กระบะใส่นี่
บุญแม่โลมีเนี่ยทำไมเนี่ย
โอ้มันเป็นอลูมิเนียม
เป็นโลเลยเนี่ยบ่ผูมาง่ายเด้น่ะ เอาทะเบียนรถแม่ตุ้ยเอา
เออทะเบียนรถ
ปทสองเก้าห้าหก
ค่ะ
ออกสองงวดซ้อนเนี่ยแม่ตุ้ยเนี่ย
ค่ะ ห้าหกหกห้าออกสองงวดซ้อนมันเหลือตัวใดล่ะข้างหน้า
เดี๋ยวสองเก้าเท่านั้นแล้วเนี่ย
เหลือเหลือสองเก้า
สามตัวก็สองเก้าห้ารถแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็ต้องตัดให้เบิดสู่ตัวเนาะ
ค่ะ
เพื่อพี่น้องบ่พลาดเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าพี่น้องมาตัวได้เรียกเอา
เพิ่นว่ามันติดลมเนาะเฮ็ดจั่งใดก็ขึ้นบ่ได้เพิ่นว่า
ติดลมข้างหน้า อยู่ทางอินเฮียเด้
ค่ะ
อืม ทะเบียนนี่ล่ะ
มันชัดค่ะ
เสื้อรถพี่น้องเอ้ยงวดนี่เราแนวบ่ตียากเนาะ
ค่ะ
มักน้ำอยู่ เลขบ่ได้ตียากปานนี้ เบิ่งพี่น้องเอ้ย
เอามาข้างใน
ข้างก็ข้างก็เป็นสแตนเลสไหม
ค่ะ
กระบะก็โลมิเนียมแม่บ้านเพิ่นก็ซื้อแล้วเนาะ
เท่าใดเพิ่นก็บ่ขายเพิ่น
เออว่าสิให้จักเงิน ตันอยู่
เท่าใดเพิ่นก็บ่เอาเพิ่นว่า
บ่ใช่ราคาเราจัก สี่หมื่นห้าพัน แล้วก็บ่ขายไหม
เท่าใดก็บ่เอาแล้วบอก
ฮะรถขับบนคุณนั่นสีก็อาจสิผู้แน่เนาะ เป็นธรรมดาเฮ็ดใหม่ได้เนาะสีเนาะมันเป็นแนวยาก
สีมัน
แต่ว่ารถมันคุ้นแม่โอ้ย
โอ้แต่ว่าเครื่องมันจะดีอยู่เนาะ
เออคัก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 
มันทะเบียนทางหน้า
อืม เอาพี่น้องอีซี่เฮามีโชคนำเพิ่นเนาะ
เนี่ยตัวใดท่านดอกสองเก้า
สองเก้านี่ล่ะแม่ตุ้ย
สองสองเก้าห้าก็ได้
สองห้าก็ได้สองหกก็ได้ เก้าห้าก็ได้
อ่า
นะครับหรือสิกลับหัวเป็นหาเก้าก็ได้เนี่ยว่ามันก็ทำตัวเก้าแล้วเนี่ยเก้าห้าห้าเก้าเนี่ยว่าถึงแล้วแม่ตุ้ยเนี่ย
อ่า
มันออกหาหกเนาะบัดนี้เฮาก็ซื้อเก้าห้าบัดนี้ เนาะสองเก้าเนาะ
อ่า
เอาคักเด้อพี่น้องเนาะเดือทะเบียนรถเนี่ยอย่าว่าบ่ซื้อนำเพิ่นเด้อนะครับอืม ไปเฮาแม่ตุ้ยต่อไปคุยกับเพิ่นต่อเด้อ
ข้างหน้ามันถลอก
ไปต่อราคาเพิ่นอีกหาเพิ่นให้เฮาอีก
ข้างหน้ามันฟูไปแล้วจ้ะ
เออมันผูกกระโปรงซื้อว่าเป็นหยังเปลี่ยนได้เนาะ เฮาก็ไปต่อเพิ่นหาเพิ่นขายให้
ก็สิมาขับเล่นอยู่แล้ว
เออ โอ้ยสามหมื่นเจ็ดไหมเออ รถก็ดีรถคูณซ้ำไหม ไปจักสี่หมื่นห้าเพิ่นสิขายบ่ฮึ
เห็นได้จักขั้นอยู่เอามาหัดเล่นนะ
เออ สี่หมื่นกว่ามาขายซั่นแม่ขนาดว่าอยู่ไกลยังได้ยินอยู่
ยังว่าเท่าใดเพิ่นก็บ่ขายนะเพิ่นว่า
โอ้ยรถครับรถคูณเพิ่นก็บ่ขายแล้วเนาะ
ข้างในมันเป็นโล่อย่างดีเพิ่นต้องนี่เพิ่น
อืม
เพราะเพิ่นบ่ขายแล้วแม่
มื่นเอ็ด
ฮะ
ยายตุ๋ยเขาจะติดตั้งมื่นเอ็ดเนี่ย
ฮะ
ตะตะโลซื้อน่ะ
ข้างในมัน
เออ
มื่นเอ็ดเนี่ยถ้าสแตนเลส
มันจะบ่เข้ามันจะบ่เข้าสนิมเนาะ
ข้างหลัง บ่เข้า
บ่บ่
นาเพิ่นซื้อตัวใดมักเนี่ย
ล่างง่าย ก็ขี่คู่นาละ
สองเก้าบ่
แม่น
อ้าวน่ะเพิ่น
ความหมายเพราะว่าผู้เป็นเจ้าของก็สิเสี่ยงนำอยู่
เสียงน้ำมีน้องวันนี้เนาะ
บ่ออก บ่ออกก็บ่เป็นหยังบ่ออกก็บ่เสียใจ
รถคันนี้ รถคันนี้เจ้าของเก่ามันพาหาเงินได้รถเก๋งได้รถแนวอื่นเลยดิ
อื ม
ปัญหา
มันยังกล้าขายมันออกมาเนี่ย
หาเงินมาเนาะ
เอาเพิ่นอยากให้พี่ให้น้องเพิ่นเป็นพี่พี่น้องกันเนาะ เพิ่นเพิ่นก็อยากให้พี่น้องรวยต่อคือกัน
แม่น
ค่ะ
เนาะเพิ่นรวยผู้เดียวแล้วก็บ่ได้ต้องแบ่งปันพี่แบ่งปันน้อง นี่ล่ะมันเป็นมันเป็นดวงเพิ่นนะเพิ่นสิได้เนาะ
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นดวงของหมอรวยมันนี่ก็ได้หมอเลยถือมันเลยมาขอซื้ออยู่
เพิ่นซื้อสดมาเก้าหมื่น
เด้
รถคันนี้ มันก็ซื้อมือสองล่ะราคาเก้าหมื่นเพิ่นเลยใช้ได้สามปี มันก็ทำรายได้ให้เพิ่น
หลายเติบ
มีมีรถปิกอัพคันหนึ่งกับรถเก๋งคันหนึ่งทำรายได้ให้เพิ่น
ปาด
กับมอไซค์อีกสองคัน
ปาดตัวคุณเติบเนาะ
มันคุ้นเติบเลยเนาะ
มาอยู่กันมาเพื่อนเขาเดียวก็มีแต่โชคไหม
ค่ะ
อืมเขาสองงวดซ้อนแล้วนะครับงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นไปติดลมเนาะไปหาปลาเปล่าเนาะ
ค่ะ
ปลาเปล่าคือปลาเคียนนะครับปลาเคียนนะครับไปติดลมไปทางหินแห่ ใส่โซโล่ก็ยังมาขึ้นอยู่เพิ่นว่านะ
ค่ะ
อืมเพิ่นว่าตัวเพิ่นมักก็คือสองเก้านะครับ ตัวหน้าแต่ว่าหมอเลยตัดให้ทั้งเบิดหกตัว
ค่ะ
นะครับ ส่วนสามตัวมันเลยก็ตัดให้น้ำสองเก้าหาเนาะ ให้โชคให้มานํ ความฝันน้องหน้าเพิ่นเด้อนะครับในวันนี้นะครับ มาตัวก็ตัดเอาเด้อพี่น้องเนาะ
ค่ะ
อืม แล้วเฮาก็ตัดให้ตามหน้าที่เนาะไม่ตื้อเนาะ
ค่ะ
เพื่อตัวเจ้าของความฝันนี่เพิ่นมักสองเก้าเนาะ อืม
ก็ตัวหลังมันออกแล้ว
ครับผม
เลย เลยอยากเสี่ยงตัวหน้า
ครับผม เอาเลยพอดีตัดได้ก็ได้ได้อย่าตัดให้รอท่อ เอ่อ
งำไปเอา
งำสร้างเด้อ
ทั้งหลังบ่เลี้ยวกับพ่อเราเบงเลย
งำสร้างเด้อ
อืม
เดี๋ยวเมียสิถามเอาเอารอรอรถ
เด้อ อันนะครับโอ้สุดยอดเนาะ เอฟซี มากๆได้ฟันเลยเนี่ย
มันบ่ได้ตีมันเป็นโตเขาเจ้ามัก
ฟัน เออ เกี่ยวกับรถกับล่าเนี่ยเนาะ
เกี่ยวกับทะเบียนรถอีหยังพวก เอฟ ซี เขาว่ามันซื้อง่ายมันบ่ได้ตีแหม
อืมอืม
มันเป็นโตรถ
ฟันขับฟันพูดนี่ดอกเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าฝันเกี่ยวมาก่อนอยู่งวดนี้ฝันเกี่ยว
ฟันเจียวก็อยู่ไปใส่ไว้เด้
แขนแล้ว
จัดไปเลยพี่น้องนะครับตามนี้ละนะ
แขนแล้วครับ
เอาแม่ตุ้ยสรุป ให้แม่ตุ้ยเสียงดีๆสรุปเด้อนะครับมื้อนี้
โอ้เสียงดีๆ
มื้อนี้มาเลยเป็นเสียงเว้าในติดขัดไปเบิดมื้อนี้
แสดงว่าอั่นน้าเพิ่นเพิ่นฝัน ฝันว่ารถไปเปล่าไปตึกแหเปล่า ก็เลยไปติดหล่ม เพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดก็ขึ้นบ่ได้ว่าติเพิ่นว่า
เออใส่โซโล่ก็บ่ขึ้นนะครับ
แต่สโลก็บ่ขึ้น
อืม
แต่ว่าทะเบียนรถเพิ่นก็เพิ่นว่า มันออกมาสองงวดซ้อนแล้ว ห้าหกหกห้าเพิ่นว่าเนาะเหลือตัวใดยังบ่ออก ก็มีทั้งหมดสี่ตัวสองเก้าห้าหก จับคู่ก็สองเก้าห้าหก สองห้าเก้าห้าเก้าหกสองหกแล้วก็สามตัวมีสองเก้าห้าจ้ะทะเบียนรถเพิ่นมีส่ำนี้
นะนะครับตัวเจ้าของเพิ่นมักนี่สองเก้าเด้อนะครับพี่น้องบ่มักคือกันก็เรียกเอาซื้อเอาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทางเฮาก็เอาตามเพิ่นมักคือสองเก้าให้โชคให้มัน
ค่ะ
นำหน้าเพิ่นเด้อนะครับ
ค่ะ
เอาวันนี้ให้รวยได้ซื้ออีกคันหนึงเด้อนะครับ หรือว่าท่านใดคันใหม่ล่ะก็ให้หมอเลยก็ได้คันนี่
ขาอยู่ที่ตัดซึ่งตัดผมรับโชค
ครับผมสวัสดีครับ
บ่แม่น
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ